สวัสดีครับ ผมตุลนะครับ ช่อง Tarot with Tul นะครับผม วันนี้นะครับจะเป็นการมาทำนายดวงความรักตามวันเกิดนะครับ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ โดยวันนี้จะเป็นการทำนายให้กับคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับ สวัสดีชาววันเสาร์ทุกๆท่านด้วยนะครับผม หมอตุลนะครับได้แบ่งคำทำนายออกเป็นสามช่วงนะครับ ความรักคนมีคู่ ความรักคนมีคนคุย และความรักคนโสดนะครับ ท่านใดที่อยากจะรับชมในช่วงไหนนะครับ สามารถกดเข้าไปได้เลยในช่องคอมเมนต์นะครับ หมอตุลได้แบ่งได้ทำ time stamp เอาไว้ให้แล้วนะครับผม แต่ก่อนที่จะทำนายดวงนะครับ หมอตุลขอแสดงทัศนคติเกี่ยวความรักของหมอตุลไว้ก่อนนะครับ เพื่อเอาไว้เป็นแนวทางประกอบในคำทำนายนะครับผม ความรักดีๆจะเกิดขึ้นได้นะครับ ก็ต่อเมื่อเรายอมรับในตัวตนซึ่งกันและกันให้ได้ก่อนนะครับ คนเรานั้นนะครับเกิดมาก็แตกต่างกันแล้วนะครับ อย่างโดยเฉพาะเพศชายและเพศหญิงนะครับ อย่างเพศชายเกิดมาก็จะมีร่างกายที่แข็งแรงบึกบึนนะครับ เพื่อเอาไว้ออกไปล่าสัตว์หาอาหารนะครับ ในยุคดึกดำบรรพ์ ฮอร์โมนในร่างกายก็เป็นฮอร์โมนเพศชายครับ ส่วนเพศหญิงนะครับ เกิดมาก็จะมีร่างกายที่อ่อนโยนอ่อนนุ่มนะครับ ฮอร์โมนในร่างกายก็เป็นฮอร์โมนเพศหญิงนะครับ เพื่อจะได้เอาไว้ดูแลให้ความอบอุ่นอ่อนโยน แก่สมาชิกในครอบครัวนะครับ เกิดมาก็แตกต่างกันนะครับ การเลี้ยงดูประสบการณ์ก็แตกต่างกันนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องยอมรับกันอีกก็คือข้อเสียซึ่งกันและกันนะครับ ความรักดีๆจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราเปิดข้อเสียซึ่งกันและกันของอีกฝ่ายออกมาก่อนนะครับ แล้วก็นำมาปรับปรุงแก้ไขนะครับ มันก็จะมีคำที่เรียกว่าการเติบโตทางจิตวิญญาณร่วมกัน หรือที่พระพุทธศาสนาเรียกว่าศีลเสมอกันนั่นเองนะครับ เอาเราเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เอาดวงความรักคนมีคู่ก่อนเลยนะครับสำหรับชาววันเสาร์นะครับ ขอดวงความรักนะครับ ของคนมีคู่นะครับ ที่เกิดในวันเสาร์ ประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยนะครับ ขอดวงความรักนะครับ ของคนมีคู่นะครับ ที่เกิดในวันเสาร์ ประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยนะครับ แหมสำหรับคนมีคู่นะครับ คนมีคู่เนี่ยเปิดเดือนมาเลยนะครับสำหรับชาววันเสาร์นะ มีเรื่องต้องตัดสินใจเลยนะครับ มีพลังงานของการตัดสินใจเต็มๆเลยนะครับ มาสองใบนะครับ แต่นะครับเป็นพลังด้านลบหนึ่งใบนะครับ กับพลังงานด้านบวกหนึ่งใบนะครับ เป็นทางเลือกเหมือนกันนะครับสองเหรียญกับสองดาบนะครับ แต่พลังงานแตกต่างกันนะครับ พลังของสองดาบหมอตุลอธิบายให้ฟังนะครับคือพลังแห่งการเลือกที่ไม่รู้นะครับเป็นความลังเลนะครับความไม่แน่นอนโดนปิดตาเลยเห็นไหมครับเป็นการเลือกที่แบบว่ารู้สึกไม่ดีนะครับรู้สึกไม่โอเคประมาณแบบว่าไปต่อหรือพอแค่นี้เลยทีเดียวนะครับส่วนอีกพลังงานหนึ่งคือพลังงานเลือกทางเลือกที่สนุกสนานนะครับแปลว่าเรามีทางเลือกที่เป็นในทางบวกนึกออกไหมครับไปซ้ายก็ดีไปขวาก็ดีเลือกไม่ถูกว่าอย่างนั้นนะครับอ่าเพราะฉะนั้นนะครับเป็นยังไงครับสิ่งที่ชาววันเสาร์จะต้องทำนะครับ คุณจะต้องใช้ความสนุกในการเลือกนะครับอย่าไปใช้ความเครียดนะครับถ้าคุณไปใช้ความเครียดนะครับกับทางเลือกที่จะเข้ามาในชีวิตแน่นอนนะครับมันจะทำให้คุณเครียดแล้วจะทำให้คุณรู้สึกแบบว่าตัดสินใจได้ไม่ไม่ค่อยจะสู้ดีนึกออกไหมครับทางเลือกที่ดีนั้นนะครับคุณจะต้องตัดสินใจบนพื้นฐานของความสุขและความสนุกนะครับจะเลือกทางไหนก็แล้วแต่คุณจะต้องไปให้คิดวางแผนอ่ะถ้าคุณจะเลือกให้ดีคุณจะต้องวางแผนนะครับแล้วก็คิดทุกผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้นแล้วก็ผลลัพธ์ทางไหนก็ดีกับคุณนะคุณจะต้องวางแผนให้รอบคอบไว้ก่อนนะครับก็จะทำให้ความทางเลือกที่เข้ามาในชีวิตเนี่ยกลายเป็นทางเลือกที่สนุกได้หมดนะครับจะดีก็สนุกนะครับจะทุกข์ก็ยังสนุกได้ครับทุกข์สนุกได้ยังไงครับเวลาที่เราไปเจอกับปัญหาเจอความทุกข์นะครับใช้อกใช้ความทุกข์หรือความไม่ดีนั้นเป็นโอกาสในการเรียนรู้นะครับเราก็จะสามารถสนุกกับมันได้นะครับโอเคฉันเจอแล้วนะทางนี้ที่มันที่มันไม่ดีนะครับโอเคคราวหน้ามาเจออีกนะครับเราก็จะได้ up level ของเราขึ้นไปนะครับก็คือจะได้ตัดสินใจได้ถูกต้องมากขึ้นนะคุณก็จะมีความสามารถที่จะสร้างผลลัพธ์ที่เกิดความสุขความสนุกสนานกับคุณได้ทุกทางเลือกนะครับอาจจะมีทางเลือกเข้ามานะครับจะมีเรื่องให้คุณต้องตัดสินใจตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับให้คุณพยายาม คิดวางแผนให้ดีนะครับแล้วก็ใช้ความสนุกความสุขนะครับเป็นตัวตัดสินใจนะครับก็จะทำให้นะครับในช่วงกลางเดือนนะครับสำหรับคู่รักชาววันเสาร์นะครับมีเกณฑ์นะครับที่ความรักของคุณจะอบอุ่นอ่อนโยนนะครับอ่าเพราะฉะนั้นต้นเดือนนะถ้ามันมีความเครียดความอะไรเนี่ยโยนมันทิ้งไปเลยนะครับพยายามโฟกัสกับความสุขความสนุกนะครับแล้วก็เลือกอย่างอย่างอ่าอย่าไปเครียดพูดง่ายๆนะครับเลือกอย่างรู้สึกดีซึ่งกันและกันนะครับก็จะทำให้นะครับคุณกลับมารับพลังงานการดูแลเอาใจใส่นะครับความรักที่ผลิดอกออกผลนะครับอ่าเอาจริงๆแล้วคุณจะเลือกทางไหนมันดีทั้งนั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นความเครียดที่เกิดขึ้นคิดไปเองซะมากกว่านะครับเพราะว่าผ่านช่วงต้นเดือนมาปุ๊บนะครับกลางเดือนนะครับความรักของคุณและคู่รักนะครับดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าเป็นเป็นเป็นยังไงครับเป็นคนที่เรารอคอยซึ่งกันและกันมานะครับความรักเจริญงอกงามได้เป็นอย่างดีนะไม่ว่าจะเป็นการรักกันมานานหรือว่าเพิ่งจะเริ่มรักกันก็ตามนะครับคุณอาจจะไปเจอคนรักสายดูแลสายเอาใจใส่นะครับในบางคู่เนี่ยอาจจะดูแลไปถึงขั้นเรื่องเงินเรื่องทองเลยก็เป็นไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเขาดูแลคุณหรือคุณดูแลเขาก็ตามนะครับแล้วก็ในช่วงปลายเดือนนะครับแหมก็ดีอีกนะครับ ถึงได้บอกครับช่วงต้นเดือนเนี่ยเป็นแค่อีเวนต์เล็กๆนะครับเป็นแค่อะไรเข้ามาให้คุณเครียดๆเล็กๆไม่ต้องไปเครียดนะครับเดี๋ยวความรักของคุณจะพุ่งขึ้นเป็นกราฟอย่างนี้เลยนะครับอ่าค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะครับมีความโรแมนติกซึ่งกันและกันนะครับมีการเริ่มต้นที่ดีซึ่งกันและกันนะครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงฮันนีมูนหวานแหววเดือนนี้เข้ามาเลยนะครับมีมีเรื่องต้องตัดสินใจอาจจะตกค้างมาจากเรื่องเก่าๆก็เป็นไปได้นะครับจากเดือนที่แล้วหรือเดือนก่อนๆก็เป็นไปได้เช่นเดียวเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคู่รักชาววันเสาร์นะครับแต่พอผ่านต้นเดือนไปปุ๊บเนี่ยกราฟพุ่งขึ้นอย่างนี้เลยนะครับหนักนิดเบาหน่อยอภัยให้กันนะครับดูแลกันเป็นอย่างดีมีเสน่ห์ดึงดูดซึ่งกันและกันด้วยนะครับเสน่ห์แบบผู้ใหญ่นะคุณก็อาจจะไปเจอผู้รักสายผู้ใหญ่นะครับหรือไม่คุณนั่นนั่นแหละครับผมที่เป็นสายผู้ใหญ่สายดูแลนะครับแล้วก็พร้อมจะสร้างอนาคตพร้อมจะสร้างครอบครัวไปด้วยกันเป็นสิบถ้วยเลยนะครับอาจจะเป็นช่วงหวานแหววช่วงมีความสุขกับความรักมากๆนะครับแล้วก็ช่วยกันหาเงินหาทองอีกต่างหากนะครับเพราะว่ามีตัว Knight of Pentacles มากำกับด้วยนะครับถือว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างจะโรแมนติกเลยนะครับสำหรับคู่รักชาววันเสาร์นะครับ ก็สรุปจะมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจในช่วงต้นเดือนนะครับแต่ไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหนสุดท้ายผลลัพธ์จะออกมาค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาววันเสาร์นะครับเอาต่อไปมาดูคนที่มีคนคุยกันบ้างดีกว่านะครับคู่รักชาววันเสาร์ค่อนข้างจะโรแมนติกนะครับเอามาดูคนคุยกันบ้างว่าจะเป็นยังไงนะครับขอดวงความรักนะครับ ของ ชาววันเสาร์ด้วยนะครับ <coughs> ขอดวงความรักนะครับของคนที่มีคนคุยนะครับ ชาววันเสาร์ ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักนะครับ ของคนที่มีคนคุยนะครับ แหมสำหรับชาววันเสาร์นะ คู่รักนะครับเกิดมาเปิดเดือนมามีเรื่องต้องตัดสินใจนะสำหรับผู้คนที่มีคนคุยนะครับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับเปิดเดือนมาเนี่ยมันมีพลังของการไปกันข้างหน้าอยู่นะครับมีพลังของความของชัยชนะนะครับของความมั่นอกมั่นใจ The Chariot นะครับคุณอาจจะไปเจอกับคนคุยที่อยู่ในแดนไกลก็เป็นไปได้นะครับอาจจะต้องมีการเดินทางไปมาหาสู่กันนะครับหรืออาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาเลยก็เป็นไปได้นะครับหรือถ้าไม่ใช่เนี่ยก็อาจจะเป็นพวกที่ความมั่นใจในตัวเองสูงเกินเหตุนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีอีกฝ่ายหนึ่งเป็นเด็กดื้อนะครับโอ้โหคนหนึ่งมั่นใจคนหนึ่งดื้อปวดหัวเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็มีพลังของการไปกันข้างหน้าได้อยู่นะครับอ่ามันแต่มันยังไม่ถึงขั้นที่จะ smooth หรือว่าดีงามจะอะไรอย่างนั้นนะครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่างไม่ค่อยจะยอมกันสักเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่คุณกำลังโฟกัสนะครับอ่าเปิดเดือนมาเนี่ยค่อนข้างที่จะปวดหัวกับเรื่องกระจุกกระจิกกับเรื่องอะไรไม่เป็นเรื่องกับความดื้อความรั้นนะครับไม่ยอมจะชัดเจนสักทีนะครับมันก็เลยทำให้นะครับกลางเดือนนะมีอีเวนต์แรงเกิดขึ้นเลยนะครับ มีโอกาสนะที่คุณและคนคุยนะครับอาจจะมีเหตุต้องทะเลาะกันเลยนะครับอาจจะถึงขั้นที่ต้องสูญเสียพังทลายเลยนะครับเพราะว่าขึ้นมาทั้งเทสทั้ง Tower นี่ไม่ดีอย่างแน่นอนนะครับมีเหตุให้ต้องตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้เลยนะครับเพราะว่าความดื้อความรั้นความเอาชนะคะคานกันไม่ยอมกันท่าเดียวเนี่ยแหละครับผมทำให้คุณและคนคุยเนี่ยอาจจะถึงขั้นที่ต้องแตกหักกันเลยก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเป็นฝ่ายคุณนะครับที่ดื้อนะครับอาจจะต้องลดลดลงหน่อยตั้งแต่ต้นเดือนนะครับไม่งั้นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับแต่ก็เป็นไปได้นะครับที่อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นลักษณะของการที่ยึดติดกับความสูญเสียนะครับกับความเจ็บปวดจากครั้งอดีตมากจนเกินเหตุนะครับก็เลยทำให้ไม่อยากจะไปต่อแล้วก็อยากจะยุติความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่านะครับมันจะอยู่เหตุจะอยู่ที่กลางเดือนอย่างเดียวเลยนะครับถ้าคุณผ่านกลางเดือนไปได้นะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่จะพัฒนานะครับกลายไปเป็นคนรักได้เลยนะครับอ่ะพูดง่ายๆเลยนะครับจะเป็นเดือนของการไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับพลังของคู่รักเขาก็เป็นทางเลือกขึ้นมานะครับตั้งแต่ต้นเดือนนะพลังของ คนคุยก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นพลังอันนี้เลือกหนักเลยนะครับว่าจะไปต่อไหมนะครับจะไปต่อไหมถ้ายังไม่ยอมกันท่าเดียวนะครับยังแข็งใส่กันยังดื้อใส่กันนะครับมีโอกาสที่จะไม่ไปต่อแล้วก็เลิกคุยกันในเดือนนี้ก็เป็นไปได้นะครับซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงกลางเดือนนะครับแต่ถ้าหากว่าเคลียร์กันได้นะครับฝ่ายหนึ่งยอมลดนะครับไอ้ฝ่ายที่มั่นใจตัวเองจะไปกดจะไปอะไรเขาฝ่ายเดียวเนี่ยยอมลดลงบ้างนะครับก็มีโอกาสนะครับที่จะมีความเปลี่ยนแปลงนะครับนี่ไพ่ของตัวเจ็ดไม้เท้าหมายถึงการความกล้าหาญที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับหาจุดกึ่งกลางร่วมกันนะครับ แล้วก็พัฒนากลายไปเป็นคนรักได้นะครับไปเป็น lover นะครับเพราะฉะนั้นนะครับมีโอกาสนะครับที่อย่างที่หมอตุลบอกนะเวลาที่เราไปเจอกับปัญหาในชีวิตนะครับมันคือโอกาสในการที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีโอกาสที่จะพัฒนากันไปร่วมกันนะครับหรือไม่ก็แตกกันไปเลยก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะถ้ามันไม่ชัดเจนสักทีนึกออกไหมครับไม่ชัดเจนสักทีอะไรสักทีมัวแต่ดื้อมัวแต่จะเอาชนะโอ้อย่างนั้นบางทีก็การตัดสินใจที่จะแตกหักก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคุณเช่นเดียวกันนะครับอ่ะแต่ก็จะมีพลังสองทางเลือกนะครับเกิดขึ้นนะครับ ถ้าหากว่ามีปัญหาแล้วสามารถปรับกันได้ก็มีโอกาสพัฒนากลายไปเป็นรักกันได้เลยนะครับโรแมนติกกลายไปเป็น lover ได้เลยนะครับแต่ถ้าจะไม่ยอมกันท่าเดียวก็แน่นอนนะครับคุณอาจจะต้องแตกหักนะครับแล้วก็อาจจะต้องอยู่คนเดียวนะครับผมเป็น King of Swords นะครับ King of Swords ก็แน่นอนนะครับอาราชาผู้อาภัพรักนะครับแล้วก็อาจจะต้องเครียดต้องแบบว่ายังไงครับต้องมีความแบบไม่ชัดเจนต้องมีอะไรต่างๆนานานะครับไปจมอยู่กับความเครียดนะครับอาจจะเป็นลักษณะที่อ่าพอเลิกกันอาจจะเครียดสักพักหนึ่งนะครับแต่จะเครียดแค่ไหนก็ตามนะครับมันมีไพ่ของพลังของความรักนะครับถ้าคุณไปจมอยู่กับ The Moon นะครับไปจมอยู่กับความเครียดที่สูญเสียกับคนคุยคนนี้นะครับไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างก็แน่นอนคุณก็จะกลายเป็นราชาผู้อาภัพรักนะครับแต่ถ้าคุณลุกขึ้นมาต่อสู้กับความเครียดนะครับอาจผ่านไปแล้วผ่านไปไม่เป็นอะไร ก็มีโอกาสจะได้รับ lover หรือว่าได้พบรักครั้งใหม่อย่างรวดเร็วมีคนมาดามหัวใจก็เป็นไปได้นะครับอาจจะมีพลังงานทางนี้นะไม่ว่าจะเป็นการกลับมาดีกันกับคนคุยนะครับคนคุยเคลียร์กันได้เจอปัญหาขึ้นมาหาทางออกร่วมกันหาจุดกึ่งกลางร่วมกันพัฒนาซึ่งกันและกันนะครับอย่างที่หมอตุลบอกนะมีการเติบโตทางจิตวิญญาณร่วมกันและกลายไปเป็นคนรักก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันหรือว่าคุณจะไปจมกับความเครียดนะครับมีปัญหาอะไรขึ้นมาไม่ไหวแล้วกับคนนี้ตัดไปเลยดีกว่าคุณก็อาจจะได้อยู่คนเดียวสมใจนะครับแต่ถ้าหากว่าอีกหนึ่งทางเลือกนะครับมีสามทางเลือกเลยนะสำหรับชาวคนที่มีคนคุยนะครับอีกทางเลือกหนึ่งก็คือโอเคตัดแล้วคนนี้ไม่ไหวจริงๆตัดไปเลยดีกว่าไม่ไปต่อแล้วนะครับแต่คุณต้องใจแข็งก่อนนะครับต้องมีความเป็นอ่า King of Swords ก่อนนะครับสามารถที่จะโอเคแล้วไม่ชัดเจนสักทีตัดตัดตัดมีเกณฑ์จะได้ลุกขึ้นมานะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวเองนะครับแล้วก็อัปเกรดตัวเองได้ความรักที่ดีกว่าเดิมในช่วงปลายเดือนก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับชาววันเสาร์นะครับ แหมก็เป็นทางเลือกสำคัญเลยนะครับจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับสำหรับคนคุยชาววันเสาร์นะครับเอาต่อไปมาดูคนโสดกันบ้างดีกว่านะครับแหมคนคุยนี่ปวดหัวเหมือนกันนะครับแต่คุณจะได้คำตอบที่ชัดเจนอย่างแน่นอนนะครับในเดือนนี้นะครับเอาต่อไปมาดูคนโสดกันบ้างดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับชาววันเสาร์นะครับขอดวงความรักนะครับ ของคนโสดนะครับ ที่เกิดในวันเสาร์ด้วยนะครับ ขอดวงความรักคนโสดนะครับ ที่เกิดในวันเสาร์ด้วยนะครับ ขอดวงความรักนะครับแหม แม่หมอตุลเพิ่งจะพูดแบบแบบเลยนะครับว่าถ้าคุณยังมีคนคุยอยู่นะแล้วความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนสักทีบางทีการเลือกไม่ไปต่อโซนอีกที่อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับชาววันเสาร์ก็เป็นไปได้นะครับเพราะเปิดเดือนมาปุ๊บนะครับอ่าเปิดเปิดเดือนมายังสถานการณ์ยังดีกันอยู่นะครับทั้งคนอ่ามีคนคุยและคนโสดด้วยเช่นกันนะครับมันมีเกณฑ์นะครับที่จะมีคนเข้ามาหาคุณนะครับและก็อาจจะไม่ได้มาแค่หนึ่งทางเลือกนะครับมาแบบต่อเนื่องนะครับมาแบบเรื่อยๆนะครับอ่ามีมีโอกาสนะครับที่จะได้คุยหลายคนนะครับหรือว่าเปิดทางเลือกให้กับตัวเองได้มากจริงๆนะครับโอ้จะเป็นเดือนแห่งทางเลือกจริงๆนะครับทั้งคนมีคู่มีคนคุยและก็คนโสดเลยนะครับแต่ก็จะมีความต่อเนื่องเข้ามาด้วยนะครับคุณอาจจะไปเจอคนที่มีเป้าหมายในชีวิตชัดเจนนะครับถ้าคุณโสดอยู่นะไม่มีคนคุยนะครับอาจจะไปเจอคนที่พวกพวกพวกสายนักวางแผนนะครับพวกชอบมองอนาคตนะครับชอบสร้างอนาคตนะไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับหรือถ้าคุณไปเจอผู้หญิงแล้วแล้วคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบวางแผนเองก็เป็นไปได้นะครับแต่คุณจะไปเจอคนที่อยากจะสร้างเป้าหมายไปร่วมกันนะครับและแถมนะครับจะไม่ได้มาเล่นๆด้วยนะครับจะมาแบบต่อเนื่องมาแบบสม่ำเสมอซะด้วยนะครับแล้วก็ในช่วงกลางเดือนนะครับแหมคนโสดรอได้เลยนะครับ คนคุยอาจจะแตกหักแต่คนโสดนะครับเตรียมรับได้เลยนะครับอาจจะได้เปิดชีวิตเลยนะครับเป็นความ fulfill นะครับคุณอาจจะไปเจอหนุ่มหรือสาวน้อยที่อ่อนหวานน่ารักนะครับมาออดอ้อนเอาใจนะครับแล้วก็อาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนอย่างที่หมอตุลบอกนะครับเพราะว่าเป็นสิบเหรียญเลยนะครับดวงคุณจะเปิดมากๆนะครับความน่ารักของคุณก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันถ้าคุณไม่ได้ไปเจอกับหนุ่มสาวสายน่ารักความน่ารักของคุณอาจจะไปดึงดูดใครต่างๆนานาเข้ามาในชีวิตโสดของคุณก็เป็นไปได้ทำให้คุณรู้สึกเต็มสิบไม่หักนะครับแถมนะครับในช่วงปลายเดือนนะครับ หนึ่งในคนที่เข้ามาในชีวิตคุณอาจจะเป็นเนื้อคู่ที่ส่งมาจากอดีตชาติก็เป็นไปได้นะครับโอ้โหชาวโสดนี่พูดง่ายๆเลยนะครับถ้าคนคุยมันสร้างแต่ความปวดหัวให้คุณนะครับสร้างความรำคาญให้คุณคุณอาจจะต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดนะครับเพราะดวงคุณจะเปิดมากๆเลยนะครับอันนี้พูดถึงกรณีที่มีคนคุยนะครับแต่ถ้าเป็นโสดเลยนะมีเกณฑ์นะครับคุณจะดวงเปิดตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับกลางเดือนดีเลยครับปลายเดือนเนี่ยหนึ่งในนั้นนะครับหนึ่งในคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะครับจะเป็นคนที่มีพลังงานเนื้อคู่นะครับแล้วก็เป็นคนที่มีฐานะทางสังคมมาเป็นสายดูแลนะครับหรือไม่ตัวคุณเองนะครับอาจจะเป็นคนที่มีฐานะทางสังคมแล้วก็ไปเจอใครที่คุณอยากจะดูแลก็เป็นไปได้เพราะว่ามีไพ่ของตัว Emperor ขึ้นมานะครับแล้วก็มี Queen of Wands เนี่ยแปลว่าเป็นคนที่มั่นคงในหน้าที่การงานมากๆนะครับเรียกได้ว่ารูปสวยรวยทรัพย์หรือไม่ก็รูปหล่อทรัพย์สูงเอ่อก็เป็นไปได้นะครับแต่ต้องระวังอย่างเดียวเลยนะครับก็คือเขาอาจจะเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงจนเกินเหตุนะครับอ่าหรือไม่คุณอาจจะไปเจอพวกที่ ค่อนข้างจะมีความปิดกั้นในตัวเองนะครับไม่เปิดใจให้ใครง่ายๆนะครับหรือไม่ตัวคุณเองนะครับเจอคนดีเจออะไรเพราะว่าพลังเนื้อคู่อย่างที่หมอตุลพูดไปหลายครั้งแล้วนะครับเวลาที่มันมามันจะทำให้เราว้าวุ่นนะครับถ้าคุณไปมีพลังลบตรงนี้นะครับแสดงอาการหึงหวงเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมันจะไม่ดีกับคุณอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นพลังงานลบตัวนี้นะครับตัวสี่เหรียญอย่าไปรับมันนะครับถ้าไม่รับมันก็จะเป็นการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันได้นะครับแต่ถ้ามันไปรับรับตรงนี้เข้ามานะครับโอ้โหบรรลัยจะเกิดนะครับไม่เปิดไม่เกิดเดือนนี้ก็จะเกิดขึ้นในเดือนต่อๆไปนะครับต้องระวังให้ดีเช่นเดียวกันนะครับแต่สำหรับชาวโสดนะที่เกิดในวันเสาร์คุณจะเจอผู้ใหญ่ใจดีมาดูแลคุณนะครับแล้วก็จะทำให้คุณรู้สึกดีรู้สึกว่าคนคนนี้แหละจะเป็นคนที่อาจจะวนเวียน ส่งมาจากอดีตชาติไม่พอนะครับอาจจะวนเวียนกับคุณไปจนถึงภพชาตินี้เลยก็เป็นไปได้นะครับอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดีแต่พลังงานลบด้านเดียวที่ต้องระวังก็คือเรื่องของการปิดกั้นตัวเองหรือว่าความหึงความหวงที่อาจจะมากเกินไปก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันครับ อ่าแล้วสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จบคำทำนายของช่อง Tarot with Tul เพียงเท่านี้นะครับเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและสำหรับท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับหมอตุลติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวที่ผมได้ลงลิงก์เอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับโดยในช่องทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวจะมีไลฟ์สดดูดวงฟรีเป็นประจำทุกเดือนด้วยนะครับไปกดติดตามกันได้เลยนะครับและท่านใดที่อยากจะ ดูคลิปเก่าๆของหมอตุลก็กดเข้าไปใน playlist ได้เลยนะครับหมอตุลได้รวบรวมเอาไว้ให้เยอะแยะมากมายเลยนะครับและสำหรับในคลิปนี้ถ้ามันเป็นประโยชน์กับท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดติดตามช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปทำนายดวงอย่างนี้นะครับออกมาเป็นประจำทุกเดือนอย่างแน่นอนนะครับสำหรับในคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับผม